กระต่ายน้อยกับจิ้งจอกเพื่อนรัก ภาคอัญมณีแห่งสายน้ำ ตอนที่เก้า เดินทางกลับบ้าน กระต่ายน้อยและจิ้งจอกน้อยเดินทางมาจนถึงปากทางเข้าถ้ำด้วยความยินดี แต่ก็พบว่าทางเข้าถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และหนามอีกครั้ง
แย่แล้ว เราจะออกจากถ้ำนี้ไปได้ยังไงดี
ใจเย็นๆนะฟ็อกซี่ ที่เป็นแบบเนี้ยแสดงว่าตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแน่เลย เรามานั่งพักเหนื่อยกันสักพักเถอะ
โพลิและฟ็อกซี่นั่งเอาหลังพิงกัน แม้ไม่ได้พูดคุยอะไรกัน แต่สีหน้าของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความสุขและความอิ่มเอมใจ จนทำให้พวกเขาทั้งสองเคลิ้มหลับไปในที่สุด เวลาผ่านไปเท่าไหร่ไม่ทราบได้ อยู่ๆก็เกิดเสียงครือครือดังขึ้น จนทำให้ทั้งสองสะดุ้งตื่นขึ้นมา ฉับพลันเถาวัลย์หนามก็เคลื่อนออกแสงอาทิตย์จากข้างนอกก็สาดส่องเข้ามา
เช้าแล้วทางเปิดแล้วล่ะฟ็อกซี่
ว้าว ลืมไปเลย ว่าเราตั้งหินใสให้สะท้อนแสงอาทิตย์มาเปิดทางเข้านี้เอาไว้นี่นา
โพลิและฟ็อกซี่เดินออกมาจากถ้ำพร้อมกับถืออัญมณีแห่งสายน้ำไว้ในมืออย่างมั่นคง พวกเขาเดินผ่านป่าเขาผ่านป่าเขียวขจีด้วยความสุขใจ
เราทำสำเร็จแล้วนะฟ็อกซี่ ฉันแทบจะรอเอาอัญมณีแห่งสายน้ำไปให้คุณปู่นกฮูกไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้ว ทุกคนจะต้องดีใจแน่ๆเลย
ระหว่างทางกลับโพลิและฟ็อกซี่ก็ได้พบกับเพื่อนๆที่เคยช่วยเหลือพวกเขาต่างเข้ามาแสดงความยินดีและชื่นชมในความกล้าของทั้งสอง
เก่งมากเด็กน้อย พวกเจ้าช่างกล้าหาญจริงๆ
ยอดไปเลยนะ
ฉันแทบจะรอฟังการผจญภัยของพวกเธอไม่ไหวแล้ว
พวกเธอเป็นฮีโร่ของป่านี้เลยนะรู้ไหม
กระต่ายน้อยโพลิและจิ้งจอกน้อยฟ็อกซี่ล่ำลาเพื่อนๆที่เข้ามาพบระหว่างการผจญภัย ก่อนจะมุ่งหน้ากลับบ้านพร้อมกับรอยยิ้ม แม้การเดินทางจะยาวไกล แต่ทั้งสองก็ไม่เหนื่อย เพราะรางวัลแห่งความพยายามนั้นช่างคุ้มค่าและมีค่าอย่างยิ่ง ในที่สุดสองสหายเพื่อนรักก็เดินทางมาถึงบ้านเกิดของพวกเขา เบื้องหน้ามีคุณปู่ นกฮูกและบรรดาเพื่อนพ้องสรรพสัตว์ทั้งหลายยืนแสดงความยินดีอยู่เป็นจำนวนมาก นกฮูกชราบินมายืนอยู่ข้างๆกระต่ายน้อยและจิ้งจอกน้อย พร้อมกับชื่นชมในความพยายามและความสำเร็จของทั้งคู่
พวกเจ้าเป็นวีรบุรุษ และวีรสตรีแห่งป่านี้จริงๆเด็กน้อย พวกเราต่างภูมิใจในตัวพวกเจ้าทั้งสอง พวกเรารู้สึกขอบคุณ และไม่รู้จะตอบแทนพวกเจ้ายังไงดี
ไม่หรอกค่ะคุณปู่นกฮูก พวกเราทำไปก็เพื่อรักษาผืนป่านี้ไว้ เพราะป่านี้เป็นบ้านของพวกเราทุกคน
ใช่ฮะ พวกเราไม่ต้องการอะไรตอบแทน เพราะประสบการณ์ อุปสรรคที่ได้ผจญมา และมิตรภาพที่เกิดขึ้น ล้วนมีค่ายิ่งกว่าสิ่งใด
ในค่ำคืนนั้น ป่าทั้งป่าก็เต็มไปด้วยงานเฉลิมฉลองต้อนรับการกลับบ้านของผู้กล้าทั้งสอง เหล่าสรรพสัตว์น้อยใหญ่ออกมาร้องรำทำเพลง ยิ้มแย้ม และมีความสุข เป็นค่ำคืนที่น่าจดจำและจะถูกบันทึกไว้ในใจของทุกคน